นี้นะคะเราจะมาประกอบป้ายในขนาด เก้าสิบหก เซนนะคะ ให้เป็นขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซน อุปกรณ์แรกที่เราจะต้องมีคือสว่านค่ะ ถ้าไม่มีสว่านก็ใช้สามารถใช้ไขควงได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอ่าพ่วงป้ายสองตัวนี้นะคะ เข้าหากันนะคะ ลักษณะของป้ายนะคะคือเราจะมีสองชิ้นแบบนี้เนาะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะอ่ะในตัวป้ายนะคะก็จะมีหม้อแปลงสองชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีการ์ดสองชิ้นนะคะ พอดีว่าถอดออกไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วตัวการ์ดนะคะจะต้องอยู่บนสุดของตัวป้ายค่ะ และที่สำคัญตอนที่เราประกอบพ่วงกันนะคะ ลูกค้าขาอ่าตัวลูกศรป้ายที่หนึ่งนะคะ จะต้องเป็นชี้ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วป้ายที่สองก็ชี้ขึ้นแบบนี้ค่ะโอเคนะคะ
呃，这早我喜欢起床时候的，一看，
แล้วก็เราจะทำการเชื่อมต่อตัว
看那天有空，我们就去也说那个又吹管那样子。
หม้อแปลงนะคะเข้าหากันนะคะ แบบนี้
สองอันเนี้ยไม่จำเป็น
แล้วเราก็มีสายแพรค่ะ
สายไฟสองอันเนี่ย
สองอัน
อ่าพ่วงเข้าไปนะคะ
ตรงนี้ เสร็จ
ตรงนี้ โอเค
ข้างล่าง ใส่ข้างล่าง
โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เสียบปลั๊ก
เออ
นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กดูนะคะ อันนี้คือเราเรายังไม่ทันได้ได้ได้เชื่อมต่อตรงนี้นะลูกค้าต้องไปติดน็อตตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ ในกรณีต่อนะคะ เราอาจจะเสียบตรงด้านข้างในก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่ะ พอเสียบปลั๊กนะคะ ข้อความก็จะขึ้นต่อกันแบบนี้เลยค่ะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ